ของผม พี่ขอชิ้นชิมให้เด็กหน่อยได้ไหม
สแกนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของชิมให้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนพี่หนูยังสแกนไม่ได้เลยสองร้อยนะ
ค่ะสองร้อยค่ะเดี๋ยวเอาของชิมให้นะคะ
รับดิ
เอาของชิมก่อน
บอกแกอยู่นั่นแหละ
มะเขือมะเขือเด็กม่วงหน่อย
อ๋อผมกินบ่อย
สามห่อร้อยค่ะ ระหว่างรอชิมได้นะคะทานคู่พริกเผาแล้วก็อร่อยนะคะ
มึงนี่นะวันหลังไม่ต้องไปนะ
เอาอะไรคะสแกนด้านนี้ได้นะคะ
นี่แหละอันนี้แหละ
สองร้อยค่ะโทษด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะชิมได้นะคะ เอารวมนะคะ
อันนี้สามถุงเท่าไหร่
สามถุงร้อยค่ะ ระหว่างรอชิมพริกเผาเราได้นะคะ ทานคู่พริกเผาเราก็อร่อยนะคะลูกค้าค่ะแต่เขาเก็บได้นะคะทานคู่พริกเผาเราก็อร่อยนะคะ เอารวมนะคะ ด้านนี้เลยนะคะ ใช้ช้อนตักกินใส่ข้าวเกรียบได้เลยนะคะค่ะคนละรสค่ะสามถุงร้อยค่ะลูกค้าค่ะได้ค่ะได้ค่ะเอาอะไรสามรสค่ะเอาอะไรคะลูกค้าค่ะลูกค้าให้เงินส่งเงินให้ลูกค้าชิมก่อนนะลูกค้าทานคู่กับพริกเผาแล้วก็อร่อยค่ะ
ถ้าเป็นผัก
อย่าอย่าพริกเผาเราเข้มข้นนะคะลูกค้าค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะแวะเลยแวะดูแวะชิมก่อนได้นะคะแวะเลยค่ะได้ค่ะได้ค่ะสามห่อร้อยกันเลยค่ะแวะเลยค่ะสั่งของด้านนี้ได้เลยนะคะลูกค้า
สั่งได้ครับ
เอาดิฉี
เดี๋ยวสแกนด้านนี้ได้ไหมคะชิมเลยค่ะข้างหน้าเลยค่ะค่ะสแกนแล้วรวมค่ะ ค่ะสามรสสามถุงค่ะชิมได้ค่ะลองชิมก่อนได้ค่ะกระปุกเดียวหกสิบสองกระปุกเหมือนพริกเผาทั่วไปกับของเราจะเข้มข้นกว่าค่ะลูกค้าเอาข้าวได้ชิมได้นะคะสามห่อร้อยกันเลยค่ะ
รอฮังกล้วยสามแก้วสุดท้ายครับ
กระปุกเดียวนะคะคุณแม่
ข้าวผัดปูสิบกล่องสุดท้ายแล้วจ้า ร้อนๆเลยจ้า ร้อนสุดท้าย
ค่ะแวะกันเลย แวะได้แวะเลยนะคะลูกค้าค่ะ ระหว่างรอชิมพริกเผาเราได้นะคะสามกระปุกไอ้สองกระปุกร้อยค่ะสามสามค่ะแวะดูแวะชิมก่อนได้นะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะทานคู่กับพริกเผาเราก็อร่อยนะคะลูกค้าค่ะใช้ช้อนตักชิมใส่ข้าวเกรียบได้
จะมาใส่ดีเล็กเล่น
ค่ะค่ะอ่ารวม
มีไก่ฉีกสั่งได้จ้า
พูดนะคะ สามห่อร้อยกันเลยค่ะ แวะกันเลยนะคะ แวะได้แวะเลยจ้าแวะเลยมาสั่งได้จากเก้ากล่องสุดท้ายแล้วครับ.